เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชม พี่ป้านาอาและแม่สาวหน้ามนนะครับ กลับมาพบกับไม่ชาร์จ part สองนะฮะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่หน้าเรือลำหนึ่งนะฮะ ซึ่งเรากำลังจะเข้าไปสำรวจกันนะครับ ส่วนซอลลี่นั้น เกิดอาการใจแป้วอยู่ตรงนี้นะ เราจะต้องไปสำรวจเพื่อเขาว่าข้างในมันมีอะไร เราต้องไปอย่างนี้นะหรือ เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บปืนก่อนดีไหม กลัวปืนจะแบบ <laughs> ทำให้การปีนนั้นเป็นอุปสรรค เข้าตรงนี้ได้ปะ ไม่ได้เหรอ เอาชิปหายแล้วต้องมาหาสปอตการปีนเองอย่างเงี้ย ตรงนี้ก็ขึ้นไม่ได้ครับ หรือว่าต้องลงน้ำไปวะ น่าจะใช่ หรือเปล่าดูดีๆไม่มีใช่ไหมโอเค น่าจะต้องลงน้ำครับ เฮ้ยจอมบอมอุ๊บ ฮึบ นึกว่าจะลงไปตายอีก ตกน้ำทีไรนี่ตายตลอด โอเค ไปแถวนู้นครับ ว่ายช้ามาก เอาละครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับผมใน Navigator นะฮะ กับป๋อณัฐวุฒิสกิจใจนะครับ ช่วงนี้อากาศร้อนนะครับ ผมก็เลยมาว่ายน้ำ เดี๋ยวก็เจอน้ำตกอยู่ที่หนึ่งเป็นน้ำตกแห่ง โอกอดได้ยินเสียงเสือด้วยครับผู้ชมครับ ตอนนี้เราได้ยินเสียงเสือนะฮะ เราจะขึ้นไปตรงนี้เพื่อดูเสือกันนะ ครับ
Looks like you're gonna have to monkey across those cliffs to get into the U-boat.
รู้สึกว่าจะต้องปีนเป็นลิงเลยนะ กว่าจะไปถึงเรือได้ โอ้โห ปีนเป็นลิงเลยเหรอ โอ้กอด นี่มีทางปีนอยู่นี้ครับ ไม่ยาก ชึบ กดอนาล็อก เลื่อนอนาล็อกซ้ายเพื่อสวิง สวิงเถาวัลย์ โอ้โห โอ้โห ของเล่นใหม่ครับ ชึบ โอ้ย โอเค ไปเรื่อยๆฮะ ทางนี้ ขึ้นได้ไหม ได้ มีเถาวัลย์หรือเปล่า ไม่มี มีแต่ รอยไม้ตรงนี้ โอเค เถาวัลย์นี่ไง ฮึบ อึบ โอ้ย ขวามา ซ้ายไป โดด โอ้ย ตื่นเต้น โอเค ขึ้น แล้วมันจะปีนตรงนี้แล้วจะไปเรือยังไงวะ คืองง Imagine ไม่ออกเลยครับว่าปีนตรงนี้แล้วจะขึ้นเรือยังไง หรือว่า ปีนไปจนถึง เรือ ใช่หรือเปล่าวะ แต่เรือมันอยู่ข้างล่างนะ ไปทางนี้ไม่มี โอ้โห ให้ขึ้น เกือบโดดไปซ้ายแล้วไงล่ะ ไม่ได้โดดนี่น่าจะตกลงไปซีแง่แก่ อะไรเพนแดน โอ้โห สีทองเลยครับ เมื่อกี้ได้เต่าเงินมา อยากจะได้สีทองจริงเลย โอเค เรา โอ้โห อ้อมอ่ะ นี่คืออ้อมมากๆ โอ้โห ยังไงต่อดี มาทางนี้แล้วก็ เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ ไม่มั่นใจ
Hey, watch yourself up there. It's a long way down.
ระวังด้วยข้างบนน่ะ มันสูงมากเลยตอนนี้ อย่าปากหมา อย่าแช่ง อย่าเพิ่งแช่งนะซอลลี่ โอเคเราค่อยๆเดินดีกว่าครับไม่งั้น เราจะ ตกได้นะฮะโอ้ยขาเกือบหย่อนลงไปข้างล่างแล้วเมื่อกี้ นี่เนี่ยเรืออยู่ตรงนี้ครับโดดลงเลยได้ไหมน่าจะขาหักถ้าโดดลงไป เอาไงดีมองแบบ big picture ลงมันตรงนี้ซะเลย น่าจะต้องไปอีกโอ้โหปีนไกลมวก ปีนไกลมวกมวกเลย โอ้ยล่ะยังไม่หมดอีกเหรอ ขึ้นทางนี้เหรอโอเค ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับน่าจะโอ้โหแล้วการบังคับของมันนี่น่าจะลื่นกลวยได้ง่ายๆเลยนะเนี่ยนะ มานี้แล้วก็โดนเหรอ โอ้โหถึงด้วยโอ้ยเดี๋ยวเบรกไม่อยู่ โอ้ไงต่อเนี่ยเอาอีกเหรอโอ้ย ต้องลงอีกอะ โอ้โห ยังไม่หมด ตรงนี้ไงต่อเนี่ย <laughs> คำทางไปไม่เจอ นั่นน่ะเรืออยู่นู่นแล้วอ่ะโอเคได้อยู่ ไปนี้ขวา
Nate, you should be able to drop right down into the U-boat from there.
เน็ตฉันว่านายลงมาจากตรงนั้นได้ละ โอเคลงได้ก็ลงสีฟ้าโอเคถึงแล้วครับ โอ้ถึงเรือโดยสวัสดีรูปภาพ คราวนี้เวลาบ่ายโมงนะฮะ แหมพระอาทิตย์ยามบ่ายนี่สีส้มสะใจ
When was your last tetanus shot?
เนทฉีดบาดทะยักครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่
Oh, that's funny.
<laughs> ตลกตายล่ะ เดี๋ยวเป็นบาดทะยักตายนะฮะตอนนี้ เรือนี่ขึ้นสนิมหมดแล้ว ตรงหัวเรือมีอะไรอ่ะโอ้โหสวยจัง พระเจ้าจอร์จ อินคาเอริง เอริงนะฮะเป็นตุ้มหูสีทอง สวยดีนะเนี่ยตรงเนี้ย โอเคได้เวลาเข้าไปในเรือครับ ส่วนจะเข้าทางไหนนั้นเป็นเรื่องที่เราต้องไปหาพร้อมกันนะคุณผู้ชมครับณจุดนี้ พบกับ Navigator นะฮะ รูอะไรเอ้า เจอรูเฉยเลย ลงมาแล้ว โอ้
Okay, I'm in.
ฉันเข้ามาแล้ว
What do you see?
เห็นอะไรบ้าง
Something nasty happened to these guys.
มีบางอย่างเกิดขึ้นแก่ คนพวกนี้
There's blood everywhere.
เลือดเต็มไปหมดเลย
And soup.
What?
ซุปด้วยซุป <laughs> ซุปอะไร เขาพูดถึงอะไรของเขาซุปเนี่ย โอ้เจอทางออกเปิดได้ครับ ย้ำย้ำ ย้ำ โอเค อนาล็อกม้วน ม้วนอนาล็อก อ่ะ ชาตินี้ได้เจอไม่ได้ทองเนี่ย ทองไม่รู้ร้อนรู้หนาว โอเคไปต่อครับ มีอีกแล้วอ่ะ ที่เปิดเอาไม่ใช่ข้างล่าง <laughs> มองไม่เห็นข้างล่างเฉยเลย มันจะมืดๆนิดหนึ่ง คัดซีนเลยครับ เจอผีเหรอ โอ้กอด
Ugh.
อิวศพใครก็ไม่รู้ครับ
Yeah.
โอ้
Ugh.
ได้ยินเสียงโอ้โหเหรียญหล่น เหรียญอะไรวะเนี่ย เหมือนตอนที่ Now Loading มันมีเหรียญนี้ขึ้นมาอยู่ครับ
Huh. Now where'd you get this, my decomposing friend?
ไปเอามาจากไหนเนี่ยเพื่อน แล้วมีหลายเหรียญด้วยนะ น่าจะไว้หยอดกระชับปองเล่นแถวนี้ น่าจะศิวิไล จัด
I think the trail just got warm again.
รู้สึกว่าในนี้จะอุ่น ขึ้นมาอีกรอบนึงนะ
How so?
Well, I just met a guy with pockets full of Spanish gold.
ยังไง ฉันเจอชายคนหนึ่งมีเหรียญ สเปน เต็มกระเป๋าเลย
Only the coins are stamped with a mint mark I've never seen before.
บนเหรียญ มีตาสัญลักษณ์ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน
Looks like our German friends had a little secret.
รู้สึกว่าเพื่อนเยอรมันเราจะซ่อนความลับไว้บางอย่างนะ บนเหรียญมีสแตมป์ครับ เป็นสัญลักษณ์อะไรบางอย่างที่แบบเราไม่เคยเห็นมาก่อนนะฮะ โอเค เปิด เฮ้ยหลังนี่มีน้ำเนี่ย ไม่ใช่เปิดแล้วน้ำพุ่งใส่ ม้วนมา ม้วนมา ร้อยมาลัย ไม่มีน้ำเว้ย มีแต่ว่าไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะฮะ ปกติแล้วฉากแบบนี้จะเปิดปุ๊บน้ำพุ่ง โอเค แต่โอ้ยนี่มันท้ายเรือปะวะ น่าจะท้ายเรือครับ ถ้าจะจมลึกขนาดนี้ โอเคขึ้นมาแล้ว เจอไรอย่าเจอผี
Cozy.
เข้าสิ โอเค เรื่อยๆครับ อาจจะอ้าว cutscene แล้วชิบหายแล้ว สวัสดีครับผม Navigator ครับ ห้องอะไรวะเนี่ย เฮ้ยมีแผนที่ด้วยพม่าเดี๋ยวสนใจแผนที่ก่อนได้ไหมโอ๊ยใจเหรอทำไมเหมือนยังมีชีวิตอยู่เลยเมื่อกี้
I'm in the captain's quarters.
ฉันอยู่ในห้องกัปตัน แล้ว
And get this, he's still here.
แล้วก็เขายังอยู่นี่อยู่เลย
What's that supposed to mean?
หมายความว่าไงเนี่ย
Ah, looks like he was killed.
รู้สึกว่าเขาจะโดนฆ่านะ
Ripped to shreds, actually.
ถูกหั่นเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย
Oof, what a way to go.
เวอร์ไปนะก็ยังเห็นอยู่ทุกส่วนนี่ หว่า
Yeah, sounds terrible.
ฟังดูน่า กลัว
Check his wallet.
เช็คกระเป๋าตังค์เขาดิ
You're all heart, Sully.
<laughs> เช็คกระเป๋าตังค์ ไหนนี่มันใจทำด้วยอะไร นั่นอะไรอ่ะ โอ้โห แล้วเกาะแผนที่ไว้ด้วยเนี่ยนะ
No way.
ไม่มีทางน่ะ
You've got to be kidding.
ต้องรอกันเล่นแน่เลย
Find anything, kid?
เจออะไรไหมพวก
U K two six four two.
ยู เค สองหกสี่สอง
U K, U K,
ต้องหา พิกัดในแผนที่
U K two six four two.
ครับ
Gotcha.
ยู เค อยู่ตรงนี้อะ
Are you all right?
ไหนเป็นไรไหม
Sully, you're not gonna believe this.
ซัลลี่นายต้องไม่เชื่อแน่
Try me.
เลย
I think I found our missing page.
รู้สึกว่าจะเจอหน้าที่ขาดไปแล้วอ๋อ เล่นหรือเปล่าเนี่ย
Looks like Drake and our German pals were after the same treasure,
รู้สึกว่าเดรกกับ เพื่อนเยอรมัน เรามันไปที่เดียวกัน
and I've got the map that's gonna lead us right to it.
และฉันก็เจอแผนที่ที่ได้ พาเราไปแล้ว
Nate, this better not be another wild goose chase.
เนทในที่สุดก็ไม่คว้าน้ำ เหลวแล้ว
We've got to get something out of this trip or...
เราต้องได้อะไรไปบ้างแหละ ไม่งั้น
Or what?
ไม่งั้นอะไร
Sully? You there?
ซัลลี่ยังอยู่ไหมเนี่ย
Sullivan!
ซัลลิแวน เอา แบตหมดเหรอ ซัลลี่แบตหมดหรือเปล่า แต่ไม่น่าใช่ ถ้าออกไปเจอแล้วแบตหมดนี่น่าจะ จี จี ดับเบิลยู พี ได้เลย โอเค ไม่มีทาง กลับทางเดิม หรือเปล่า มันไม่ใช่ทางที่เรามา ทางที่เรามาไม่ใช่แบบนี้ โอเค เปิดไป อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ย ตอร์ปิโด ชิบหายตอร์ปิโด โอ้ยยังทำงานอยู่เลยอะ
That's probably bad.
ลงแย่แน่ๆเลย อะไรอะ เอา มันเกิดอะไรขึ้นครับ เมื่อกี้เป็นจรวดตอร์ปิโดนะฮะ เอาไว้ยิงใต้น้ำ โอ้โห นั่นไง บัดดี้ งาน งอกเลย
Hey, hey. Friends of yours, Sully?
เพื่อนนายเหรอซัลลี่
I'm Gabriel Roman.
ฉันเกเบรียลโรมัน
Yeah, I know who you are, asshole.
ฉันรู้ว่าแกเป็นใครนะไอตูด
Manners, young man, this is just business.
มีมารยาทหน่อยหนุ่มนี่มันแค่ ธุรกิจ
Get over there.
Easy.
ใจเย็นนะ
Put your hands up.
ยกมือ ขึ้น
Hi, they're up.
ยกแล้ว
See, your friend owes me money, Mister Drake.
เพื่อนนายติดหนี้ฉันคุณเดร ก
A lot of money.
หลายตังค์ซะ ด้วย
So when he told me that you two were onto something big,
นั้น ตอนที่เขาบอกฉันว่า
the find of a lifetime,
พวกนายกำลังล่าสมบัติที่ยิ่งใหญ่กันอยู่
he said, well, I was intrigued.
ฉันนี่ทึ่งไปเลย
But he's made grand promises before, haven't you, Victor?
แต่เขาเคยสัญญาไว้แล้วก่อนหน้านี้ใช่ไหมวิก เตอร์
And here we are again.
และคราวนี้ก็เอาอีกแล้ว
Another fool's errand.
ข้ออ้าง โง่ๆไอ้นี่มันเป็นแบบนี้ตลอดเลยเหรอ
Jeez, does he always go on like this?
Easy, Navarro.
ใจเย็นหน่อยน้อง
So,
งั้น
I'm afraid the time is up.
ฉันเกรงว่าเวลาเราจะหมดแล้วล่ะ
Unless, of course, you found something in there, Mister Drake,
ยกเว้นว่า นายจะเจออะไรข้างในนั่น น่ะคุณเดรก
that might compensate for all this unpleasantness.
อาจจะชดเชยสิ่งเหล่านี้ได้นะ
He's screwing with you, Nate. They heard everything.
มันได้ยินทุกอย่าง แล้ว
Just give him the map.
ให้แผนที่เข้าไปเถอะ
Slowly.
ช้าๆนะ โอ้โห สาไปเอามา ต้อง ให้มันไปแล้ว
What does a Kriegsmarine map have to do with El Dorado?
แผนที่หน่วยใต้น้ำมันเกี่ยวอะไรกับเอลโดราโด เนี่ย
What, you think this is a coincidence?
แกคิดว่ามันเป็นเรื่อง บังเอิญเหรอ
The Germans were after the same treasure.
พวก เยอรมันมันตามหา
That map has something to do with it.
สมบัติ เดียวกันเลย แผนที่นั่นก็เกี่ยวด้วย
So, we square?
เราจบเรื่องกันยังไง
For now.
แน่นอน
But just in case you need a reminder.
แต่ ในกรณีนี้ นายต้องมีเครื่องเตือน ความจำหน่อย
Hey, come on, leave him out of it.
เฮ้ย ปล่อยเข้าไป
Yeah, don't you guys usually just cut off a finger or something?
เฮ้ยไม่ใช่ว่าแค่ตัดนิ้วเห รอ
That's far too vulgar.
หยาบคายเกินไป ละ
No, I think this will hurt him a bit more.
คิดว่านี่น่าทำให้เจ็บมากกว่า
Now, whoa, whoa, whoa. Come on, Roman.
ใจเย็นสิโรมัน
He's got nothing to do.
เขาไม่มีเอ้ย
Sully!
ซัลลี่
Sully!
ยิงเพื่อนกู สารเลว เอาตอร์ปิโดระเบิดเหรอ อุ้ย โอ้โห นี่โอกาสทอง โอกาสทองมากๆ ไปเลยหยิบปืนมาสักอันได้ไหม โหซัลลี่หน้าขมำไปแล้วอ่ะ
Stop him!
ตายตายตาย โอ้ โอ้กอดอย่า โอ้โห ยิงไล่หลังมาเลยนะเนี่ย โอ้ย บูโชคอมโบเอ้ย อัด อัด อื้อหือเอาดิไหนปืนอะ ขอปืนหน่อย ไม่มีปืนใช้แล้ววิ่งหน้าตั้งแล้วเนี่ย โอ้ท่าวิ่งนี่แบบ ให้เร็วกว่านี้ได้ไหมเนี่ย หลบเหรอ โอ้โหรอดเอ้ย
Whoa there, cowboy.
เอาเอเลน่า โอ้ตาย
That's for leaving me at the dock.
สำหรับที่ทิ้งฉันไว้บนท่าเรือ
Doing here?
Listen, I'm a good enough reporter to follow a couple of no-luck tomb robbers.
จะทำอะไรเนี่ย ฝั่งนั้นฉันเป็นนัก ข่าวที่ดีที่ได้อุ๊ย เขามาทางเนี้ยโอ้โห ช็อตคลาสสิกช็อตอย่างนี้ต้องมีทุกเรื่องครับ
Well, you're down to one tomb robber now.
ตอนนี้คุณคงเป็นพวกเราแล้วล่ะ
Sully's dead.
ซอลลี่ตายแล้ว
Yeah.
อะไรนะ
And we're next if we don't get out of here.
รายต่อไปเป็นเราแน่ถ้าเราไม่ออกไป
Oh, God, I'm, I'm sorry.
ฉัน ขอโทษนะ
Please tell me you have a gun.
มีปืนหรือเปล่า
Thanks.
โอ้โห สุดยอด
All right, come on.
เอาล่ะ ได้ปืนแล้วโว้ย มามา จะหน้าไหนก็มาเอ้ย ไหนอะ หลบอะไร หลบอะไร ไม่เห็นมีอะไรเลยเอเลน่าไอ้บ้า ไม่มีหลอนไปหรือเปล่า ทางนี้อุ๊ยได้ไงเจอละ สีแดงๆครับเข้าไป stealth ได้ปะวะ ไม่ได้เหรอ น่าจะได้ลองดูครับโอ้ยมันหันมาพอดีป๊าบป๊าบ เอาเอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้หน้าหลบหลบ come on cover ป๊าบ โอ้ย เป้ามันควรทำมาเป็น จะทำมาเป็นลูกกลมๆอย่างนี้ทำไมวะเนี่ย ทำไม อย่าหลบ จะออกมาไหม ยิงอะไรนะเอเลน่า ยิงกำแพงเห็นเห็นเลยยิงอะไร เปลืองกระสุนไหมเนี่ย มีสองกระบอกแต่เมื่อไหร่วะให้ไปกระบอกเดียวไม่ใช่เหรอเอเลน่ายังไม่หยุดยิงอีกเหรอ มันได้อยู่แถวนี้ดิเมื่อกี้ นั่นหรือเปล่า
You always seem to be getting shot at.
รู้สึกมันจะยิงนายคนเดียวเลย น่ะ
They're shooting at you too, you know.
มันก็ยิงคุณด้วยไม่ใช่เหรอเอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอ้ย เอ เค สี่สิบเจ็ด เจ็ดสิบสี่ สี่สิบเจ็ด โอ้โห กดซ้ายขวาเปลี่ยนปืนได้ครับ โอเคมาโอ้ย กดเล็งตรงนี้ได้เหรอ ตีแน่อุ้ยปืนปิวเลย ไปเก็บกระสุน เอ เค ครับของดีเทคนิคไม่ต้อง เฮ้ยเอ้ยเอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยใจไหลล่ะใจไหลล่ะ
Oh, God.
ใจไหลล่ะใจใจใจไหลอ้าวตายแล้ว เก็บกระสุน ต้องโดดอีก โอเค reload แจ่มมาก เรียบร้อยจ้า เป้าโหเยอะมาก ใจเย็นๆนะทำไม มันมันไหลถ่ายไหลฝั่งนี้วะ ไม่ถนัดเลย ทางนี้มันโอ้ทางที่เรา วิ่งฝ่าไม้พังมานี่หว่า ต้องมีอีกแน่เลยมีที่ cover ให้ด้วยครับ ชึบ กระสุนโอเค ชึบ
Stay close.
Stay close อยู่เอ้ยเอ้ยเอ้ยอยู่ติดติดกันไว้นะจ๊ะ ฮัลโหล แน่แน่โลบิก มันค่อนข้างเล็งยากเลย headshot เฉยเลย อาศัยลูกฟุกยิงโดน headshot นี่ฟุกล้วนๆครับ ฝีมือไม่มีเลยบอกเลยใช้จอยยิงนี่โคตรไม่ถนัด
Okay.
โอเค reload เหมือนกับ Metal Slug
What the hell is this place anyway?
ที่นี่มันอะไรกันเนี่ย
Long story. Tell you later.
เรื่องมันยาว ไว้บอกทีหลังนะ จริงเดินไปเล่าไปนี่ก็น่าจะถึงแล้วนะ น่าจะต้องขึ้นไปทางโน้นครับตามสีแดงไป เอ้ยนี่นี่นี่กดผิดโอ้ย จะกดกลิ้ง โอ้ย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 ใจเย็นใจเย็นโอ้ยเยอะเยอะโอ้ลาลาโอ้ยไกลไกล ไกลมาก
Okay.
ถือปืนขึ้นมาเล็งระดับสายตาไม่ได้เหรอวะได้ยิงแม่นๆ โอ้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 หน้าแดงแล้วหน้าเทาแล้วอย่างนี้ อยู่ไกลมากครับจังหวะนี้ ค่อยๆเล็ง ค่อยๆเล็งเอ้าโอ้โหสุดยอดเพิ่งเห็นยิงมันตายครั้งแรกเอเลน่า เก่งไม่เบาเนี่ยเราเนี่ย เก็บปืนอุ๊ยมีอีกว่ะมีอีกว่ะใจเย็น หลบแป๊บ นั่นแน่นั่นแน่ เอาเอเลน่าล่อ โอเคปืน กระสุนปืนพกนี่เต็มแล้ว
Never a dull moment, huh?
ไม่มีช่วงเวลาน่า เบื่อเลย นะ
Just keep your head down.
ระวัง ด้วย
These guys aren't messing around.
ไอ้พวกนี้ไม่ได้ยิงกันเล่นๆนะก็ไม่ได้ยิงเล่นดิเมื่อกี้นี่ยิงกะเอาตายเลยนะ ขึ้นทางเดิมที่เรามาได้แหละครับ ดีนะมีจุดแดงๆให้ไม่มีนี่น่าจะหลงน่าจะเดินออกไปข้างนอกนู่นละ เอเลน่าเร็ว รอรอรอ โดนจับตัวไปนี่ ขี้พุงโอ้โห ใจเย็นเย็น ใจเย็นเย็น มันก็ตายยากดีนะพวกนี้ ตายยากดีนะปิวเลยเล่นใหญ่มาก มีอีกปะ มีอีกบ่ ไม่อุ๊ยอุ๊ยข้างล่างโอ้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 ยน้ำเต้าทอง น้ำเต้าทอง นี่นี่ นี่ยังไม่ตายไงเนี่ย ยิงไปหลายนัดแล้วเนี่ยนี่แน่ โอเคกระโดด ไม่ใช่โดดสิมัน <laughs> มันก็มีทางนี้อยู่จะโดดอย่างเดียวเลย
Come on, back this way.
โอเคกลับมาทางนี้แหละ เปลี่ยนไปใช้ปืนพกบ้างดีกว่าไหมเนี่ย เอ เค เหลือยี่สิบเก้านัดโอ๊ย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  ใจเย็นนะเออ เออ โหกโหก ยิงยากยากข้างบนว่ะ โอ้โห ไม่โดนเลยสามนัดเมื่อกี้เป็นการยิงที่โอ้โหใจไหลมาก เอาอะไรนี้ก็มาใกล้ๆเออ ใกล้ๆ โอเค เรียบร้อยครับ เก็บกระสุนหน่อยนะ เอน่าไหนๆก็ยิงแม่นแล้วน่าจะให้มันแม่นกว่านี้ได้ไหมเนี่ย ทำไมโดนตีมาวะเกิดอะไรขึ้น มีเหรอ ไม่มีนะ
Stay with me.
อยู่กับผมก่อน น่าออกมาข้างนอกแล้วครับ เจอแสงสว่างแล้ว จังหวะนี่โอ้ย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 ตกใจหมดเลย โอ้โหเยอะจังวะ เยอะไปไหมเนี่ย โอ้ยยิงไม่โดนมันยิงไม่ได้เอเลน่ามันวิ่งไปแล้วโอ้โอ้เอาติดอีกติดตีลิลิติดตีลิลิติดอยู่ปะเนี่ยอุ๊ยโอ้โหอย่างงี้เอาอัดอัดโอ้โหเตะก้านคอโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหยิงจากสองทาง อยู่นู่น เอากระสุนหมดพอดีนัดสุดท้ายของแม็ก โอเค หมดยังเนี่ย เอ้ยดีโอ้ยโอ้โหทางไหน ยิงไปจากซ้ายนี่ หรือเปล่าโอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไง นี่นี่หลบทำไมเรา โอเค เมื่อกี้เห็นรถแวบๆนี่ไงครับรถใครเอ่ย
Over here, I think.
ทางนี้ไอติงไอติงว่าทางนี้
You always been this popular?
นายโดนไล่ตามงี้บ่อยๆ เหรอ
Oh, you do seem to attract the scum of the earth.
ดูเหมือนว่าผมจะดึงดูดไอ้พวกชั่ว บนโลกใบนี้
Uh, yeah, no offense.
แต่ไม่ได้ว่าคุณนะ
Taken.
ก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่
Do you have a good memory?
คุณความจำดีหรือ
Yeah, why?
เปล่าทำไมอ่ะ
U K two six four two.
ยู เค สองหก สี่สองจำไว้นะ
You got that?
Yeah, what is it?
มันคืออะไร
It's Kriegsmarine coordinates.
มันคือพิกัด
I think I know where the Spanish took El Dorado.
มันน่าจะรู้ว่าพวกสเปนเอาเอลโดราโด
El Dorado?
Problem is,
ไปไหน
some of the bastards killed Sully.
ปัญหาคือไอคนที่ฆ่าซอลลี่ก็รู้เหมือนกัน
Damn it!
เวน
If the Spanish found the treasure,
ถ้าพวกสเปน เจอสมบัติ
they had to move it there, to that island.
พวกเขาต้องเอามันไปที่ เกาะนั่นแน่แล้วเดรก
And Drake followed him.
ก็ตามไป
Well, what are we waiting for?
งั้นเราจะรอ อะไรกันอยู่
I'll get the story and you get
ฉันได้เรื่องราวและ นายก็ได้
whatever it is you're after.
ทุกอย่างที่นายตามหาอยู่
Haha.
Come on.
Hey, this isn't gonna be a vacation, you know.
เฮ้ยนี่มันไม่ใช่พักร้อนนะรู้ ไหม
I can take care of myself.
ฉันดูแลตัวเองได้นะ
Besides, you owe me one.
อีกอย่างเมื่อกี้นายติดหนี้ฉันนะ
I suppose I do.
ก็คงจะเป็นอย่างนั้น โอ้นึกว่ารถจะสตาร์ทไม่ติดแล้วเมื่อกี้นี้สตาร์ทตั้งนาน เอ้า
We're on the trail of the lost treasure of El Dorado, and it's brought us here to this tiny island in the middle of the Pacific Ocean.
แล้วกลับมาขึ้นเครื่อง บิน เรากำลังเดินทางไปยัง สมบัติแห่งเอล โดราโด และมันนำทาง เรามาที่นี่ เกาะ เล็กๆ ที่อยู่กลางมหาสมุทรแปซิฟิก
Let's get a closer look.
เข้าไปดูใกล้ๆกันเถอะ
I hope we're the first ones here.
หวังว่าเราจะมาเป็นคนแรกนะ ใช่หรือเปล่า
Will we discover the ruins of a forgotten colony and a fortune in Spanish gold?
เราจะได้ค้นพบเกี่ยวกับเศษ ซากแห่งอาณานิคมที่ถูก ลืมหรือไม่
Or does the island have darker secrets in store for us?
หรือเกาะ แห่งนี้ จะมีความลับอะไรบางอย่างที่รอเราอยู่
That should keep him from changing the channel.
ทำงี้เขาจะได้ไม่เปลี่ยนช่อง
Whoa!
เอา
What the hell was that?
อะไรเนี่ย
Anti-aircraft fire?
เอ เอ กันเห รอ
This is so not cool!
นี่มันไม่เจ๋งเลยโอ้โหโอ้โห พระเจ้าข้างล่าง แล้วมันมีฐานทัพปะเนี่ย
Oh crap! We're on fire!
เวทเราถูกโจมตี
Enough with the damn camera!
เลิก ถ่ายได้แล้ว
We gotta bail out!
เราต้อง สละเครื่อง
Bail out! Does this thing even have parachutes?
สละเครื่องเหรอมีร่มชูชีพ ด้วยเหรอ
Now would be a good time to look.
ก็ลองไปหาดูสิ อุ้ยอุ้ยโอ้โหยังอยู่อีกเหรอ
Uh, I hope these things still work.
เอามีว่ะ น่าจะใช้ได้ นะ
Find out in a second.
ได้ไม่ได้เดี๋ยวก็ รู้
Have you ever done this before?
นายเคยทำแบบนี้มาก่อนหรือ เปล่า
Of course!
แง่สิ
Just jump,
ก็แค่โดดไปละ
count to five, and pull the cord.
นับหนึ่งถึงห้าแล้วดึง เชือกไปเลย
Now go!
<laughs> จะรอดไหมเนี่ย
Yeah.
เอา
Are you coming?
ลืมกล้อง <laughs> จะมาด้วยหรือเปล่า
Kind of busy right now. Get going!
ตอนนี้ยุ่งอยู่ไปก่อนเลย โอ้กอดต้องเอากล้องไปด้วย โอ้โหยังสูง
See you on the ground?
ไปเจอกันข้างล่างนะ
Right behind you!
เดี๋ยวตามไป
Yeah. Okay, okay.
สู้ๆโอ้ เรียบร้อย ไปแล้วหนึ่งคน
What am I doing?
นี่กูทำอะไรอยู่เนี่ย <laughs> มัวแต่เก๊ก มัวแต่บอกไปก่อนเลยเดี๋ยวตามไป
Okay,
เร็วๆ
you just jump,
โอเคแค่โดด
count to five, and pull the cord.
นับหนึ่งถึงห้าแล้วดึงเชือก
How hard could that be?
<laughs> จะมีอะไรยากเล่า โอ้โห ยากตรงจะโดดนี่แหละ โอ้ปูโอ้ หนึ่งสองสามสี่ห้า นับอย่างรัวเลยเฮ้ย ลมเป็นรู ลมพังอีกเวน โอ้กอดใจ
Oh, oh, shit.
อะไรวะเนี่ย ลงมาตรงนี้พอดีเลย ห้อยต่องแต่งเลยครับ โอ้ โอเคยังได้อยู่ยังรอดอยู่ครับนี่ต้องไปตามหาเอเลน่าใช่ไหม ปืนยังอยู่ด้วย
Ah, hell.
เอา ลืมอะไรอ่ะ แผนที่เหรอ นู่นเครื่องบินตกตรงนู้น ไม่เอาแผนที่มาเนี่ย
Strangers trying to kill me, leave my map on a burning plane.
มีคน พยายามฆ่า ฉัน ลืมแผนที่ไว้บนเครื่อง บินเอเลน่าก็หาย
Elena's missing.
ไป
Most likely dead.
เหมือนตายไปแล้วมากกว่าเยี่ยม
That's great. It's a great start, Nate.
เริ่มได้ดีเน็ตโอ้ขึ้น chapter สี่พอดีเลยฮะโอเคตัดตาม chapter แล้วกันนะตอนนี้ก็รู้สึกหิวมากเลยนะครับขออนุญาตขอตัวไปทานข้าวก่อนนะฮะแล้วเจอกันใหม่ใน part หน้านะครับว่าเราจะตามหาเลน่าแล้วก็ไปเอาแผนที่ได้หรือเปล่านะสำหรับวันนี้ See you again yesterday เจอกันครับผม